อ่า อี พี นี้เป็น อี พี ที่สี่ใช่ไหม มาดูกันว่าผมปรับปรุงอะไรไปมั่ง ด้านล่างครับผมเป็นบันไดครับ แล้วก็ โอ้ sorry sorry เก็บอันนี้กัน อันนี้ก็ผมก็ใช้บล็อกตะเกียงวางไปให้หมดเลยครับผมด้านล่าง แล้วตรงนี้ก็บันได ตอนแรกมันเป็นบันไดแบบนี้ใช่ไหมครับ ยาวลงมาใช่ไหม ผมก็แค่เอาบล็อกอันนี้มาครึ่งนึง มาใส่ใส่ใส่ไว้ บล็อกนี้ก็ใช้เป็นบล็อกเต็มของบล็อกอันนี้ เดี๋ยวผมให้ดูบล็อก บล็อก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 หากันอันไหนมันเยอะมากเลยบล็อกอยู่ไหนอ่ะ นี่ไง อันนี้ไว้ก่อน เป็นบล็อกอันนี้ครับ อ่ะผมทุบให้โป๊ะเห็นปะบล็อกอันนี้โป๊ะไป แล้วก็ใช้บล็อกอันนี้มาเสริม ต่อกันยาวแบบนี้ครับผม พอเดินขึ้นมาด้านหน้า ด้านบนก็ที่ผมปรับปรุงไป อันนี้สำคัญนะครับผมตรงนี้ ตั้งใจฟังนะ ผมจะตั้งใจสอนไวๆเลย เพราะว่า อี พี นี้ผมจะรีบทำให้มันจบเร็วๆ ปึ๊บ ผมจะทำยังไงดีนะ เป็นบล็อกตะเกียงแล้วกันหนึ่ง ใช้แล้วก็ผมก็จะทุบเลยหนึ่ง คือเราห่างมาจากตรงนี้นะ ปึ๊บ เห็นปะ ตรงนี้ก็คือตรงนี้ปุ๊บ ก็คือวางหนึ่ง แล้วก็วางไม้ วางบล็อกไม้ก็ วางบล็อกไม้หนึ่ง สอง สาม โอเค แล้วก็เว้นไว้หนึ่ง พอเราเว้นไว้หนึ่งปุ๊บ แล้วก็มาวางบล็อกไม้อีก เว้นไว้หนึ่งตรงนี้ ก็มาวางบล็อกไม้ หนึ่ง สอง สาม นะครับ ผมให้ดูแบบอย่างนี้เลย ทุกคนน่าจะเข้าใจตรงนี้นะครับผม ตรงนี้สามนะ เรามาดูตรงนี้กันบ้าง ตรงนี้ครับ ท้ายสุดของอันนี้ผมเว้นไว้แบบนี้ สามช่อง แล้วก็ใส่บล็อกไม้ไปหนึ่งอัน โอ้ my god โอเค เตรียมไว้เรียบร้อย บล็อกไม้หนึ่งอัน แล้วก็เว้นจากตรงนี้คือเว้นจากตรงนี้หนึ่งอัน เว้นจากตรงนี้หนึ่งอัน แล้วก็ใส่บล็อกไม้อีกหนึ่งอัน ปึ๊บ แล้วตรงนี้มันจะยาวกี่อันใช่ไหม มันจะยาวกี่อัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ยาวห้าอันครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ใส่บล็อกไม้ไป ใส่บล็อกไม้ตรงนี้ หนึ่ง สอง ใส่บล็อกไม้ตรงนี้หนึ่งก่อน โอเค แล้วเราเราก็เว้นตรงนี้อีกหนึ่ง สอง สาม เว้นนี้สาม แล้วก็ใส่บล็อกไม้ ตรงนี้ ตรงนี้เว้นอีกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า โอเค เว้นอีกห้า ใส่บล็อกไม้อันที่หกนะ แล้วก็ใส่เว้นอีกหนึ่ง แบบนี้นะครับ ผมให้ดูชัดๆเลยนะ แบบนี้ ทุกคนน่าจะเข้าใจนะครับ ถ้าผมทำแบบนี้นะ ก็มาใส่บล็อกไม้ตรงนี้ เว้นตรงนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค สอง สาม สี่ ห้า ใส่ตรงนี้ เว้นหนึ่ง สอง โอ้ my god โอเค หนึ่ง เว้นหนึ่ง สอง นะ ใส่บล็อกไม้ตรงนี้ เว้นหนึ่ง สอง ใส่บล็อกไม้ตรงนี้ เว้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงนี้เว้นสี่ แล้วก็มาใส่บล็อกไม้ตรงนี้ แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใส่บล็อกไม้ตรงนี้ โอเค คราวนี้เราจะเจาะลึกมาทางด้านใน เมื่อกี้นี้ผมเจาะลึกด้านนอกนะ ด้านในก็จะมีประมาณนี้ ก็แค่สองอันนี้อันเดียว สองอันนี้ อันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนู้นมา โอเค เราจะเว้นจากตรงนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เว้นห้าครับ แล้วก็มาใส่บล็อกไม้ครับ ตรงอันที่หก เว้นตรงนี้หนึ่ง สอง สาม สามอัน ใส่บล็อกไม้อันที่เจ็ด แล้วตรงนี้เราก็เว้นอีกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใส่บล็อกไม้อันที่หกครับ น่าจะเข้าใจนะครับผม แล้วเราก็ขึ้นไปด้านบน ด้านบนจะมีอะไรนะ ก็พวกหลังคาครับ พอเราใส่บล็อกไม้มันก็จะเป็นเสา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 เลยใช่ไหม เสาประมาณความสูงของเสานะครับผม ผมใช้ห้าอัน โอเคเนาะ ความสูงของเสาจะประมาณห้าอัน แล้วเราก็ต่อเสามาแบบนี้ ที่จริงต่อเสามานะครับผม มันจะไม่มีหลังคากัน กั้นเอาไว้ แบบนี้ครับ เสามันจะต่อมาแบบนี้เนาะ โอ้ my god ตกนิดหน่อย ผมจะตั้งเสาแบบนี้ไว้ เดี๋ยวหลังคาผมจะทำ ทำไปเรื่อยๆ เอาเรื่อยๆนั่นแหละ รวมหลังคาด้วยนะหลังคา แล้วก็วางเสา อันนี้เป็นของที่หน้าบ้านของเรานะครับผม ตรงนี้ แล้วก็วางเสามาเรื่อยๆ แบบนี้ครับ แล้วตรงนี้ก็ต้องวางด้วย ตรงนี้ก็เป็นเสาเหมือนกัน โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าถ้าเกิดเราวางเสามันจะเป็นแนวแบบนี้นะ แล้วด้านนี้ก็คือ ก็คือเขาเรียกว่าพื้นอ่ะ เป็นเพดานนั่นแหละ เขาเรียกว่าเป็นเพดานนะ ก็จะทำลายตรงนี้ให้เสร็จ ทำลายตรงนี้ เพราะเดี๋ยวผมต้องสอนทำหลังคา เราก็ได้เพดานเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปก็เป็นหลังคาเนาะ หลังคา ต้องค่อยๆทำลายเดี๋ยวมันเข้าของมันพัง ปึ๊บ หลังคาครับ หลังคาใช้บล็อก บล็อกนี้ครับ อืม บล็อกนี้ ผมจะใช้บล็อกนี้ทำเป็นหลังคา หลังคาครับผมเริ่มแรก ถ้าเป็นแนว ถ้ามันไม่ใช่เป็นแนวนอน มันเป็นแนวแบบอย่างเงี้ย ถ้าแนวอย่างเงี้ยคือเราจะใช้บล็อกนี้นะครับผม เราจะใช้บล็อกนี้วางก่อนนี่ วางแบบนี้เลย อันเดียวนะ วางอันเดียวพอ ปึ๊บ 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 โอเค วางอันเดียวพอนะ ปึ๊บ แล้วถ้ามันเป็นแนวแบบนี้ก็ ถ้ามันเป็นแนวแบบนี้นะครับผม เป็นแนวแบบนี้ แนวแบบนี้ครับ เราจะใช้บล็อกนี้ วางสองอัน หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ อึ๊บ จะทำให้ดู เป็นตัวอย่าง โอเค แบบนี้ โอเค ไอ้ที่เราวางตั้งแบบนี้ใช่ไหม เนี่ย บล็อกหนึ่ง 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 แบบนี้ใช่ไหม เราก็ มาแบบปึ๊บ ปึ๊บ อ่า โอเค ก็ วางเลยครับผม เป็นบล็อกเดียว ปึ๊บ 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 แบบประมาณแบบ ประมาณแบบนี้ วางอีกปึ๊บ อ่ะ วางอีกตรงนี้นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างก็ได้นะ โอเคครับผม วันนี้ผมก็ขอจบเพียง อี พี จบ อี พี เพียงเท่านี้ เดี๋ยวต่อไปเรามาทำเป็นหลังคาตรงนี้กัน แบบนี้ผมจะทำหลังคาตรงนี้นะครับผมด้านหน้า อี พี นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอโทษทีนะครับที่มองไม่เห็นหน้า เพราะว่า อี พี นี้ผมตั้งใจสอน ไม่อยากให้เห็นหน้า เดี๋ยวมันจะดูไม่ครบ โชคดีครับผม เจอกัน อี พี ต่อไปนะ